สวัสดีครับทุกคนคุณหลวงนิสสันเองครับวันนี้คุณหลวงอยู่ที่โชว์รูมบุญวิถีครับกับรถคันข้างหลังนะครับเป็นรถโชว์ NAVARA Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ NAVARA Pro โฟร์ เอ็กซ์ คันนี้นะครับในเดือนสิงหาคมเนี่ยคุณหลวงได้รถมานะครับมาเคลียร์สต็อกอีกแล้วเช่นกันเดือนที่แล้วเรามี Pro ทู มี Black Edition แล้วก็มีตัว Caliber E Auto นะครับหมดเรียบร้อยแล้วคันนี้สีแดงก็เดี๋ยวลูกค้ามารับวันมะรืนนี้นะครับก็จะเหลือคันนี้ครับเป็นรถเคลียร์สต็อกนะครับรถเคลียร์สต็อกก็คือรถคันนี้ตอนนี้อายุครบวันผลิตนะครับหนึ่งปีพอดีเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับแต่ว่าราคาในส่วนของตัวแคมเปญโปรโมชั่นนะครับก็จะมีส่วนลดพิเศษให้ สองแสน บาทเหมือนเดิมครับรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวมาชมรายละเอียดรถไปพร้อมๆกับเงื่อนไขกันนะครับ NAVARA Pro โฟร์ เอ็กซ์ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดของตัวนิสสันแล้วนะครับเป็นเรือธงของตัว Navara นะครับ NAVARA Pro โฟร์ เอ็กซ์ รุ่นนี้เป็นยูโรห้าราคาตั้งคือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทและคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับราคาเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทก็จะเป็น หนึ่งหนึ่งแปดห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทราคาส่วนลดนะครับ สองแสน บาทจะทำให้คันนี้เหลืออยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับสเปคเป็นยังไงบ้างนะครับรุ่นนี้ก็คือในส่วนของตัวเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับในส่วนของตัวเนี่ยก็ไฟหน้า Quad แอล อี ดี สี่ดวงกระจังหน้า interlock สีดำมีโลโก้ดำแดงของตัว Pro โฟร์นะครับมีไฟตัดหมอก แอล อี ดี กันชนหน้าคิ้วล้อก็จะเป็นการตกแต่งของตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับกับ Pro ทู เอ็กซ์ จะเป็นแบบนี้ซึ่งจะแตกต่างกับตัวพวกตระกูล Black Edition ที่เป็นโป่งล้อคนละขนาด ล้อนะครับล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับพร้อมยาง All Terrain นะครับยางโยโกฮาม่านะครับเป็น All Terrain ก็เอาไว้พร้อมลุยทั้งทางดำทางฝุ่นทางลูกรังนั่นเอง ในส่วนของตัวด้านหลังก็มีสัญลักษณ์นะครับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ แบบนี้นะครับมาดูในส่วนของตัวด้านหลังนะครับตัวฝาท้องฝาท้ายเป็นแบบนี้นะครับรุ่นสี่ประตูเขาก็จะมีในส่วนของตัวช่วยผ่อนแรงฝาท้ายด้วยนะครับ ทำให้เรายกได้ด้วยมือเดียวถ้าเป็นตัวแรกๆตัวเก่าๆใครเป็นรุ่นแรกๆจะรู้เลยว่าเราจะยกฝาท้ายมือเดียวแทบไม่ขึ้นเลยนะครับ มีราวหลังคานะครับเป็นมีแค่สองรุ่นที่มีราวหลังคาก็คือ Pro ทู และก็ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ ในส่วนของตัวพละกำลังหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้ามาพร้อมกับเกียร์ออโต้เจ็ดสปีดนะครับเป็น โฟร์ wheel drive ด้วยนะครับมี diff lock นะครับในส่วนของตัวภายในรุ่นนี้เป็นเบาะหนังนะครับปรับไฟฟ้าพร้อมกับตัวโลโก้สัญลักษณ์ประจำรุ่นที่เบาะนั่นเอง Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับแบบนี้ ภายในตกแต่งด้วยโทนสีดำแดงนะครับเบาะไฟฟ้าปรับได้แปดทิศทางมาพร้อมกับตัว Lambda Support ตัวช่วยดันหลังนะครับดูด้านหลังกันก่อนเดี๋ยวค่อยพาขึ้นไปดูออปชันด้านบน รุ่น Navara นะครับมีแอร์ตอนหลังทุกรุ่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะให้ความเย็นในทุกตำแหน่งผู้โดยสารแน่นอน Air Auto นะครับ Air Auto ก็ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ หน้าจอคอนโซลเป็นแบบ Euro ห้า ก็คือยกของตัวคอนโซล Terra มาให้นะครับ มีในส่วนของตัวพวกระบบ ดี พี เอส แล้วลงทางลาดชันแล้วนะครับ ตัว Diff Lock แล้วก็ตัวเกียร์ออโต้ manual เจ็ด speed ขออภัยเกียร์ออโต้เจ็ด speed พร้อม manual mode ระบบขับเคลื่อน สองล้อ สี่ ล้อ Shift on the fly สามารถเปลี่ยนเป็นขับ สี่ โฟร์ High ได้ ในขณะที่เราขับเคลื่อนด้วยความเร็วไม่เกิน ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเกิดจะไป four low นะครับ ต้องจอดรถแล้วก็ เหยียบเบรกเข้าเกียร์ four low นั่นเองนะครับ กล้อง Around View Monitor กล้องรอบทิศทางมีมาให้เป็นสเปคมาตรฐานของตัว Navara ที่เป็น สี่ ประตูอยู่แล้วนะครับ หน้าจอนะครับจะเป็นประมาณนี้ยังไม่ได้ปรับตั้งค่ายังไม่ได้ตัวทำ พี ดี ไอ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีไฟเตือนโชว์หน่อย ในส่วนตัวระบบความปลอดภัยของรุ่นนี้ก็ถุงลมนิรภัย เจ็ด จุดนะครับ หก จุดรอบนี้แล้วก็ในส่วนของตัวหัวเข่ามีมาด้วย ระบบเตือนการชนด้านหน้าเบรกฉุกเฉินนะครับ เตือนจุดอับสายตา เตือนคร่อมเลน เตือนดึงกลับเข้าเลน Rear Cross Traffic Alert เรดาร์ด้านหลังนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีในส่วนตัวออปชันค่อนข้างมาครบคันเลยทีเดียว Cruise Control ปรับตั้งความเร็วอัตโนมัติได้นะครับ หน้าจอเป็น ที เอฟ ที สีแบบนี้ก็สามารถกดตั้งค่าจากเมนูพวกนี้ได้เลย กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับรุ่นนี้ ในส่วนของตัวแคมเปญโปรโมชั่นนะครับ ก็ในส่วนของตัวลูกค้าถ้าเกิดกรณีจัดไฟแนนซ์นะครับ เราสามารถให้ส่วนลดได้ สองแสน แต่ถ้าเกิดในกรณีซื้อสดนะครับลด หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ แถมประกันภัยชั้นหนึ่ง ติด liner ติดฟิล์มกรอบป้ายผ้ายางพ่นกันสนิมเคลือบสีให้ ถ้าอยากแต่งอะไรเพิ่มเติมต้องหักส่วนลดออกไปนะครับ แล้วก็ลูกค้าเก่ายังได้ส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ลงทะเบียนผ่าน ไลน์ Innovation และถ้าเกิดในกรณีจัดไฟแนนซ์อย่างเดียวจัดไฟแนนซ์เป็นข้าราชการจัดกับนิสสันลีสซิ่งได้ส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในกรณีที่ถามว่าแบบไหนคุ้มสุดเลยก็คือจัดไฟแนนซ์ที่เป็นข้าราชการและเป็นลูกค้าเก่า ด้วยนั่นเองนะครับ คันนี้อ่ามาดูคันนี้มันเป็นรถจอดโชว์นะครับทำไมถึงได้ส่วนลดพิเศษ เพราะว่าถ้าเกิดซื้อคันใหม่ๆจากโรงงานมาให้ก็ไม่ได้ มาดูในส่วนของตัวรายละเอียด label นะครับ ให้มาสังเกตตรงนี้ วันเดือนปีที่ผลิตนะครับ วันที่สองเดือนแปด สองสี่ณวันที่ถ่ายคลิปวันนี้วันนี้วันที่สี่เพราะฉะนั้นตีซะว่าเขามีอายุ ที่ผลิตออกมาจากโรงงานโรงงานแล้วเนี่ยหนึ่งปีนะครับ เราก็เลยมาทำแคมเปญพิเศษลดราคาให้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจรุ่นนี้อยู่นะครับ ถูกโฉลกกับสีขาวแบบนี้อยู่นะครับ ก็อย่าพลาดส่วนลด สองแสน อันนี้คุ้มแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดซื้อรถที่เราผลิตใหม่สั่งใหม่เนี่ยมันก็อยู่ประมาณแสน แสนสองถึงแสนสามโดยประมาณแล้วแต่ว่าจากไฟแนนซ์หรือซื้อสดนะครับ อันนี้ได้เพิ่มมาประมาณ เจ็ดหมื่น บาท ยังไงก็คุ้มอยู่แล้วแน่นอนนะครับ อย่ารอช้าเพราะว่าแต่ละคันที่คุณหลวงเอามาเคลียร์สต็อกเนี่ยไปเร็วมากๆนะครับ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยหมดเร็วมากลูกค้าหลายๆท่านสอบถามเข้ามาก็แบบไม่ทันแล้วนะครับ น่าเสียดายด้วยแต่คันนี้มาแล้วอย่ารอช้านะครับก็เป็นรถโชว์นะครับ การันตีลูกค้าหลายๆท่านถามว่าเป็นรถ test drive ไหมไม่ใช่รถ test drive นะครับ รถ test drive เนี่ยมาฟ้องร้องคุณหลวงได้เลย เช็คในระบบคันนี้คือรถใหม่ปกติไม่ใช่รถ test drive นะครับ แล้วก็เป็นแค่รถจอดโชว์นั่นเอง แล้วก็อายุมันอยู่มานานเกิน จนถึงเวลาเราจะต้องเคลียร์สต็อกไปก็เลยเอามาลดราคาพิเศษให้ลูกค้านั่นเองนะครับ โอเค และคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรมาแนะนำเดี๋ยวจะทำคลิปให้ชมกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีนะครับ